ตอนนี้นะครับรถไฟชานเมือง ขบวนที่ 351 นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางราชบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง ขบวนนี้ปกตินะฮะจะมาถึงสถานีรถไฟบ้านโป่งประมาณ 2 ทุ่มนะฮะวันนี้ก็อาจจะมีเลทบ้างนะครับ ถือว่าเป็นรถไฟของ คนทำงานก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเป็น รถไฟที่เดินทางมาจากธนบุรีนะฮะ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งถ้าหากมีความสนใจขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสำรองท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับ ขับรถจะได้รถ ชานเบอร์ที่351นะครับต้นทาง ธนบุรีสุดปลายทางสถานีราชบุรีครับ รถ351นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมพรตาพดโพธารามไปสถานีลำปางต่อไปครับ
ไปไหน เดินทางไปไหน
ไปสุราษฎร์ครับ
โอ้เหรอ